แต่ทีนี้ค่ะเราไปดูนะคะความสามารถอีกหนึ่งด้านของหนุ่มเจเจกฤษณภูมิคุณผู้ชมค่ะคือต้องบอกว่าคือเขาเนี่ยมีโอกาสได้พากย์นะคะพากย์เสียงอนิเมะด้วยนะคะแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการทวงคืนนะคะสิทธิของนักพากย์อาชีพของนักพากย์คุณผู้ชมประสบการณ์ใหม่นี้เป็นอย่างไรนะคะรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปฟังจากหนุ่มเจเจค่ะ
อืม อืม
ภาพยนตร์เรื่อง Jujutsu Kaisen Zero นะครับผมก็อันนี้เป็นงานแรกที่ผมได้มีโอกาสมาพากย์เสียงให้ตัวละครในเรื่องครับผมก็ดีมากๆครับก็กดกดดันแล้วก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเราเองก็ไม่มีประสบการณ์นะครับผมแล้วก็แฟนๆที่รอติดตามเรื่องนี้ก็เยอะมากเลยเราก็มีความกดดันอะไรเงี้ยครับก็จริงๆผมก็เห็นด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอาเหรอ เออเออเออ
ใช่แต่ว่ามันคือคือมันเป็นโอกาสด้วยแล้วเราอยากจะลองด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องของการสนับสนุนคืนอาชีพให้นักพากย์ผมก็สนับสนุนอยู่แล้วครับผมเออจริงๆด้วยด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกของผมนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์เลยถ้าสมมติว่าใครที่ได้ชมพากย์ไทยแล้วมีคำติชมอะไรก็ผมก็ยินดีรับหมดเลยครับจะได้แบบผมจะได้พัฒนาตัวเองด้วยครับก็อาจอาจจะอาจจะอาจจะนอยครับผมแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดของเราแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมถ้ามันไม่ดีจริงๆเราก็ยอมรับคำติชมอยู่แล้วผมไปถ่ายเป็นรายการเหมือนเรียลิตี้ครับผมที่เกาหลีใช่ครับอ่าผมว่ามันผมโชคดีมากกว่าครับแล้วก็แบบมันมันโอกาสมันเข้ามาในจังหวะที่เราพร้อมที่จะรับมันพอดีอะไรเงี้ยมันก็ก็ถือว่าผมโชคดีอ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเกี่ยวกับอ่า พี่มาร์คตัวเนี่ยก็คือผมเป็นหนึ่งในทีมงานนะครับผมที่แบบเหมือนคอยดูแลแล้วก็คอยจัดแจงให้ให้ทีมของ ดี เอ็น เอ อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือคนดูแลหลักก็คือคนหลอกแหละแต่ว่าเราอ่ะมีหน้าที่ในการ support อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวพี่วุฒิเองอ่ะเขามีหน้าที่ในการดูแลเรื่องคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ อ่าจะจะไม่ได้มีมีคนที่แบบว่า เหมือนเข้าไปดูแลเขาอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็คือจะมีทีมโฟนล็อก ประกบเขาหนึ่งคนแล้วก็ผมกับหนึ่งก็จะคอย support อีกทีหนึ่งเอ่อด้วยความที่เรารับหน้าที่ดูแลแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปส่งเขาที่สนามบินด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจแล้วก็เดี๋ยวถ้า มีโอกาสได้ไปที่อะไรก็คงแบบไปเจอเขาอะไรเงี้ยครับคิดว่าใช่
ทุกวันนี้ยังมีติดต่อกันไหมคะมีแบบ say hello
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ก็คือส่งแล้วก็จบ
ใช่ครับไม่ไม่มีการแบบส่ง message หรือว่าไม่มีการอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะคะก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะในการที่ได้มาพากย์ด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์นะคะคนเป็นอนิเมะนะคะคุณค่ะนะแล้วก็ก็ได้รับคำติชมแหละเป็นงานแรกๆเหมือนกันนะคะที่เขาแบบมีโอกาสได้พากย์แต่ว่าก็เห็นด้วยนะกับการทวงคืนอาชีพนักพากย์คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางภาพยนตร์หรืออะไรเขาจะแนะเขาจะชอบเอานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปพากย์บางคนก็ออกมาทวงคืนอาชีพให้กับนักพากย์หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็บอกว่าเป็นประสบการณ์เนี่ยถ้าได้รับคำติชมแบบไหนก็นำไปปรับปรุงอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม เจเจนี่ขนาดปิดแมสแล้วยังหล่อเนาะ
หล่อทะลุแมสไง
เห็นแต่เห็นแต่ดวงตาก็หล่อ
แต่ความหล่อเนี่ยเราจะรู้ดีเราจะตาไวฟุบฟับทันทีเลยนะพี่หมอคุงนะเออ